บุกวิลล่าหรูทลายเครือข่ายยาอิสราเอลกลางเกาะพะงัน เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2569 ภายใต้นโยบายกวาดล้างมาเฟียต่างชาติ ของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน ร่วมกับตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงัน และตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี บุกทลายเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ กลางวิลล่าหรูบนเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีว่า ที่วิลล่าดังกล่าว มีการจัดปาร์ตี้ส่งเสียงดัง และมีชาวต่างชาติเข้าออกผิดสังเกต เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบนายชอน ชาฮา อายุ 33 ปี สัญชาติอิสราเอล แสดงท่าทางมีพิรุธพยายามวิ่งหนี เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้หยุดและเข้าตรวจสอบ พบเศษผงสีขาวตกเกลื่อนอยู่บนโต๊ะ ภายในบ้านยังพบหญิงชาวอิสราเอลอีก2ราย คือนางสาวมิเชล อายุ 24 ปี และนางสาวเจนนิเฟอร์ อายุ 23 ปี พร้อมของกลาง โคเคน 3.32 กรัม เคตามีน 28.99 กรัม ยาอี 0.68 กรัม และบุหรี่ไฟฟ้า 29 ตัว ที่วางตกเกลื่อนอยู่บนโต๊ะ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 รายซัดทอดว่า ซื้อยามาจากนายรีเจฟ อายุ 48 ปี สัญชาติอิสราเอล ผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp ในราคากรัมละ 4,500 บาท เจ้าหน้าที่จึงวางแผนบุกค้นบ้านพักของนายรีเจฟในพื้นที่หมู่ที่ 6 ทันที เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายรีเจฟได้ภายในบ้านพัก ผลการตรวจค้นพบของกลางโคเคน 33.36 กรัม เคตามีน 16.07 กรัม ยาอีแบบเม็ดและผง สแตม LSD และเงินสด 79,000 บาท ซึ่งยาเสพติดที่พบจะถูกบรรจุในถุงซิปล็อกลายรูปปืน ซึ่งเป็นแพคเกจจิ้งรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน คาดว่าเป็นสัญลักษณ์เครือข่ายเฉพาะกลุ่ม เจ้าหน้าที่ระบุว่าเครือข่ายนี้มุ่งเน้นจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลด้วยกันตามงานปาร์ตี้ต่างๆ การจับกลุ่มครั้งนี้ถือว่าเป็นการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลต่างชาติที่เข้ามาแฝงตัวทำผิดกฎหมาย และเพื่อยกระดับเกาะพะงันให้เป็นพื้นที่สีขาว และสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เบื้องต้น เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาผู้ต้องหากลุ่มที่ 1 จำนวน 3 คน ในความผิดฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภท 1 และ 2 เพื่อจำหน่าย ร่วมกันครอบครองวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเพื่อจำหน่าย เสพยาเสพติดและครอบครองสินค้าหนีภาษีบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนนายรีเจฟผู้ต้องหาที่ 4 ถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เอ็กซ์ตาซี สแตม LSD และประเภท 2 โคเคน เคตามีน เพื่อจำหน่ายและเสพยาเสพติด ก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 ราย ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และเตรียมขั้นตอนการผลักดันออกนอกราชอาณาจักร พร้อมขึ้นบัญชีดำ ห้ามเข้าประเทศต่อไป สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย